ท่านแรกขอเรียนเชิญดร.แมน ปุโรทกานนท์ค่ะ ขึ้นมาเลยนะคะ รองศาสตราจารย์ดร.สมพรอิศวิลานนท์ค่ะ ยังไม่บอกตำแหน่งแห่งที่นะคะขอเรียนเชิญท่านขึ้นมาก่อนเลยค่ะ เลือกที่นั่งตามใจชอบนะคะ <laughs> ขึ้นทางนู้นก็ได้ค่ะทางข้างหลังนี่ก็ได้นะคะ ต้องขออภัยในความขลุกขลัก เราต้องเรียนเชิญท่านวิทยากรไปโชว์ตัวพร้อมๆกันเพราะว่าเราจะประหยัดเวลาด้วยนะคะ ดร.เดชรัตน์สุขกำเนิดค่ะ คุณจักรชัยโฉมทองดีนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปิยศักดิ์ชอุ่มพฤกษ์ค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.สุรวิทย์วรรณไกรโรจน์ค่ะ คุณเกียรติศักดิ์ยั่งยืน คุณพัชระแก้วกล้า คุณภารณีสุขสวัสดิ์ค่ะ มีผู้หญิงอยู่คนเดียว นั่งแบ่งๆกันนั่งนะคะ ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ การสัมมนาในช่วงนี้จะเป็นการนำเสนอแบบหนังตัวอย่าง นะคะเกี่ยวกับสถานการณ์การวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นความมั่นคงทางอาหารทั้งในระดับชุมชนในระดับท้องถิ่นแล้วก็ในระดับประเทศนะคะประเด็นที่เราหยิบยกมาเนี่ย ความจริงจะมีเยอะกว่านี้แต่ว่าก็เกรงใจผู้เข้าร่วมคือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงทางอาหารหรือจริงๆแล้วเนี่ย เราอยากจะใช้คำว่าอธิปไตยทางอาหาร แต่ก็เกรงว่าจะไปเกี่ยวข้องกับดินแดนนะคะ จริงๆมันเป็นประเด็นความมั่นคงทางอาหารในความหมายของเราคืออธิปไตยทางอาหารที่เราต้องการพูดถึงเรื่องสิทธิและอำนาจของผู้ผลิตและผู้บริโภคที่จะสามารถเลือกและจัดการและกำหนดการผลิตอาหารและอาหารที่ตัวเองกินไปในแต่ละวันขอใช้คำว่ากินนะคะ ทีนี้เนี่ย ช่วงนี้จะเป็นการนำเสนออย่างที่เรียนไปนะคะคือหนังตัวอย่างว่าด้วยเรื่องการวิเคราะห์รายงานสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ ภาวะความมั่นคงทางอาหารในระดับชุมชนในระดับท้องถิ่นและในระดับประเทศนะคะก็จะเริ่มด้วยของประเด็นเรื่องของ นโยบายการบริหารจัดการน้ำ ไฟเวทีค่ะขอไฟเวทีดับลงด้วยนะคะ นโยบายการบริหารจัดการน้ำที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางอาหารของชุมชนและประเทศโดยดร.แมน ปุโรทกานนท์เลขาธิการมูลนิธิเพื่อการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการวงเล็บประเทศไทยนะคะขอเรียนเชิญอาจารย์ดร.แมนเลยค่ะที่โพเดียมค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ ท่านพิธีกรครับ กราบสวัสดี ผู้อาวุโสแล้วก็ท่านอาจารย์นะครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุม ผมรับที่จะเล่าเรื่องนะครับเรื่องนโยบายน้ำที่ค่อนข้างจะ กว้างขวางด้วยเวลาอันจำกัด10 นาทีใช่ไหมครับก็จะพยายามจะหยิบประเด็นสำคัญมาเล่าว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ผมคุมเองป่ะฮะ กดให้ออก ครับ ตัวที่เราพูดกันถึงเรื่องนโยบายน้ำนะครับตัวปัญหาใหญ่ของมันก็คือว่ามันเห็นต่างกันนะครับมันเห็นต่างกัน บางคนเห็นน้ำนึกถึงปลา บางคนเห็นน้ำ นึกถึงข้าวบางคนเห็นน้ำนึกถึงอาหารนะครับตัวที่มันยากที่สุดในการ พัฒนาหรือทำนโยบายเรื่องน้ำก็คือว่ามันเห็นต่างกันมันแล้วแต่ว่าใครยืนอยู่ที่ไหนนะครับสมมติว่าเราอยู่ที่ต้นน้ำอยู่ที่น่านเราก็กลัวเวลาฝนตกแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราอยู่ท้ายน้ำคนที่แม่กลองคนที่สมุทรสาครตอนนี้ ฝนตกไปสักช่วงเวลาหนึ่ง 4-5 เดือนเดี๋ยวเขาทิ้งน้ำลงไปหอยแครงที่เราเลี้ยงไว้อาจจะตายก็ได้มันขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับนโยบายน้ำที่มองเห็นแตกต่างกันเนี่ยทำไงจะทำให้มุมมองมันใกล้เคียงกัน นะครับ ไอ้ตัวที่น้ำถูกใช้เป็นปัจจัยพื้นฐานของชีวิตเมื่อแต่เดิมมานะครับก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะ น้ำก็ถูกมองเป็นเรื่อง ของปัจจัยในการผลิต แล้วก็น้ำกำลังถูกมองว่าเป็นสินค้าที่สามารถโอนถ่ายสิทธิ์กันได้ สามารถจะขายได้นะครับในการพัฒนาเปลี่ยนแปลงมุมมองแบบนี้มันทำให้เรามีปัญหาในเรื่องการจัดการน้ำเพื่อจะเอาไปใช้ในการผลิตอาหารอย่างมากนะครับเพราะว่าคนที่ใช้น้ำ แบบเป็นพื้นฐานชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะถูกกันออกไปเรื่อยๆนะครับคนที่ทำประมงรายย่อยในลุ่มน้ำต่างๆก็จะมีปัญหาที่ เขาจะจัดการน้ำอย่างไรก็ไม่เคยไปถามประมงรายย่อยเพราะว่า เข้าไม่ถึงนะครับไม่ได้พูดคุยกัน เวลาที่เราพูดเรื่องนโยบายน้ำของไทยนะครับเราเน้นไป3เรื่อง นะครับเรื่องน้ำที่มันก่อให้เกิดภัยพิบัติ เนี่ยจะท่วมจะ แล้งที่มันถึงขั้นภัยพิบัติเนี่ยมันเป็นปัญหานะครับ อันนี้เป็นน้ำที่ไม่พอนะฮะที่จริงจะตั้งว่าน้ำไม่พอหรือว่าเป็นภัยแล้งกันแน่นะครับ เรื่องคุณภาพน้ำก็3เรื่องด้วยกันก็คือน้ำที่มันมากหรือน้อยเกินไปนะครับแล้วก็เรื่องของคุณภาพน้ำแล้วก็น้ำที่มันทำให้เกิดภัยอันนี้คือเรื่อง3เรื่อง ที่นโยบายจะพยายามแก้ไขนะครับแต่ถ้าเราไปดูตัวเลขทั้งเรื่อง3เรื่องนี้ มันก็บอกความก้าวหน้าของนโยบายของแต่ละประเทศได้นะครับสำหรับประเทศที่ก้าวหน้าก็คือเรื่องที่มันจะเกิดภัย มีไม่มากมีก็ไม่เสียหายเกินไปสามารถแก้ไขจัดการปัญหาได้หรือคุณภาพน้ำที่ตั้งเอาไว้ว่าจะมีเป้าหมายในการลดทอน หรือแก้ได้เท่าไหร่ก็สามารถทำได้ตามเป้าของเราเองมีปัญหาทั้ง3เรื่องนะครับมันก็ส่งผลสะท้อนว่าเราน่าจะมีปัญหาในเรื่องของนโยบายน้ำนะฮะ ไอ้ตัวที่เราพูดนโยบายน้ำนี่มันไม่ได้อยู่กับที่นะครับมันเลื่อนเคลื่อนไหวไปตามภาวะการเปลี่ยนแปลงหรือความคิดของสังคมเหมือนกันตอนนี้ผมพยายามจะพูดถึงเรื่องที่เขากำลังนำเสนอและมันจะกลายมาเป็น กรอบในการทำงานของหน่วยงานในประเทศไทยเพราะว่าเราทำเรื่องนโยบายน้ำเนี่ยก็ไม่ได้คิดมาเองจากสังคมของเรานะครับก็รับมาจากต่างประเทศแล้วก็พยายามทำอยู่นะเรื่องที่มันจะเกี่ยวข้องปัจจุบันนี้ตอนนี้ก็คือเขาพูดกันถึงธรรมาภิบาลจัดการน้ำธรรมาภิบาลในการจัดการน้ำก็พูดถึงเรื่องการเฉลี่ยปันนะครับนโยบายหลักที่เราเอามาทำเนี่ยเครื่องมือสำคัญก็คือการบริหารจัดการน้ำแบบผสมผสานผสมผสานหมายถึงว่าได้ทั้งภาคเศรษฐกิจได้ทั้งเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ได้ทั้งเรื่องการพัฒนา กลไกเชิงสถาบันผมเรียกว่ากลไกเชิงสถาบันก็แล้วกันนะครับ การที่จะพัฒนากลไกเชิงสถาบันก็เพื่อที่จะทำหน้าที่เฉลี่ยปันให้คนที่เข้าไม่ถึงได้รับน้อยได้รับนะครับอาจจะไม่ได้เท่ากันในเชิงปริมาตรเป๊ะแต่ว่าควรจะได้ตามที่เหมาะสมนะครับอันนี้พูดเรื่องนี้แต่เราไม่ค่อยได้ใช้ นะครับ กรอบคิดนี้เราไม่ค่อยได้ใช้อันที่สอง เรียกว่าเป็น รอยพิมพ์หรือรอยประทับของน้ำหรือฟุตปรินท์นะครับใช้น้ำไปผลิตข้าว ต้องใช้น้ำถึง 1,000 กว่าลิตรนะครับได้ข้าวมากิโลกรัมหนึ่งแบบเนี้ย ก็คือใช้น้ำไปปลูกส้มโอ เดี๋ยวนี้ก็คิดกันว่าใช้น้ำประมาณเท่าไหร่มีทั้งน้ำที่อยู่บนผิวดินมีทั้งน้ำที่อยู่บนใต้ดินอยู่ใต้ดินด้วยนะครับเอามาคิดเพื่อที่จะติดตามว่าน้ำเนี่ยถูก ใช้ไป แปลงอยู่ในรูปของสินค้าเท่าไหร่ นะครับ แต่ละปีที่เราขายข้าวไปมีการทำตัวเลขกันออกมาว่าเราขายข้าวไปโดยเหมือนกับว่าเราส่งน้ำออกไปให้กับต่างประเทศเนี่ยปีละประมาณ 20,000 กว่า ล้านคิวบิกเมตร 20,000 กว่าล้านคิวบิกเมตรก็เท่ากับเราเอาน้ำที่เขื่อนภูมิพลขายให้ข้างนอกทุกปีทุกปีแล้วก็ได้เงินกลับมานะครับจะไปซื้อวีโก้จะไปทำอะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะอันที่3ความมั่นคงด้านน้ำ นะความมั่นคงด้านน้ำหมายถึงว่าการที่จะจัดการน้ำก็จะต้อง ให้การรับประกันว่าน้ำจะไปถึง บุคคลที่จำเป็นแล้วก็ต้องการ ตามสัดส่วนนะครับ อันที่4ที่เขาพูดกันถึงก็คือว่าน้ำเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากับพลังงานแล้วก็อาหารอย่างมากนะครับถ้าใครติดตามข้อมูลก็จะเห็นว่าที่แม่สอดลุ่มน้ำแม่ตาวเมื่อมีปัญหาแคดเมียมปนเปื้อนเขาก็จะต้องไปปลูกอ้อยเพราะว่าแคดเมียมไปปนอยู่ในอาหารพืชที่เป็นแบบธัญพืชนะครับ การเปลี่ยนไปปลูกอ้อยก็ทำให้พื้นที่การปลูกข้าวลดลง นะฮะตอนนี้ในลุ่มน้ำปราจีนมีแปลงปลูกที่เอามาจากทางใต้ก็คือปาล์มน้ำมัน 2,000 กว่า ไร่ 2,000 กว่าไร่ต้นละ200 ลิตรอันนี้ตัวเลขแบบเอกสารวิชาการแล้วมันจะกินน้ำไปในพื้นที่ลุ่มน้ำตรงนั้นเท่าไหร่ นะครับ พูดถึงนโยบายที่มันจะมาเกี่ยวข้องมันจะมาสัมผัสมาแนบกับชีวิตชาวบ้านก็คืออะไรนะครับถ้าสมมติว่าเราพูดกันถึงเชิงปริมาณนะฮะมีความพยายามของนักวิชาการที่จะบอกว่าน้ำควรจะแบ่งเป็นสัดส่วนแล้วก็จัดลำดับดังนี้ก็คือว่าน้ำเพื่อการเกษตรเอาไป 70% 100ในแต่ละลุ่มเอาไป 70% นะครับแล้วก็สำหรับอุปโภคบริโภคก็เอาไป 22% ก็ถือว่าเป็นลำดับที่ค่อนข้างสำคัญนะครับส่วน 4% กับอีก 4% ก็แบ่งให้อุตสาหกรรมกับน้ำเพื่อรักษาลำคลองไว้ไม่ให้มันตลิ่งมันทรุดตัว นะฮะลักษณะการ ปรับการมีนโยบายออกมาแบบนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศใช้นะครับเพราะว่าคิดโดยคณะกรรมการที่เรียกว่ากนช.คณะกรรมการน้ำแห่งชาติซึ่ง ปัจจุบันไม่มีนะครับมีแต่ท่านปลอดประสบอยู่ท่านเดียวนะฮะ ท่านก็บริหารของท่านเอง แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเอา 70% นี้มาทำนะครับหลายลุ่มจะมีปัญหาเพราะว่าเราใช้น้ำภาคเกษตรเกิน 70% นะครับภาคตะวันออกนี่เกือบทั้งหมดเลยก็จะมีปัญหาอันนี้เป็นความคิดกนช.ที่ไปค้างอยู่ในท่อ นะน้ำกับภัยพิบัติ เราก็มาทำภัยพิบัติเพราะว่า เกิดเสียหายค่อนข้างมากนะครับการลงทุนก็จะเข้าไปในเรื่องของการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติงบประมาณขนาดมหาศาลก็จะต้องใส่ไปทั้งนั้นทั้งที่ในการทำงานการที่จะไปตรวจสอบไปถามความเห็นของคนในพื้นที่ก็แทบไม่มีนะครับ ธรรมาภิบาลเรื่องน้ำเน้นไปที่กลไกเชิงสถาบันกลไกเชิงสถาบันนี้พูดมาตั้งแต่กลุ่มที่เป็นทางการในระดับพื้นที่กลุ่มเหมืองฝายกลุ่มที่มาแทนกลุ่มเหมืองฝายที่จะช่วยกันบริหารจัดการน้ำ จะพัฒนาศักยภาพได้อย่างไงเฉลี่ยปันน้ำให้มันทั่วถึงกันได้อย่างไรนะครับ อันนี้ไอ้ฟุตปรินท์นะครับหรือรอยประทับน้ำที่มันอยู่ในสินค้าต่างๆที่เราจะบริโภคในที่สุดแล้วน้ำก็จะมาเป็นสินค้าได้ โดยการติด ป้ายเข้าไปที่ ผลิตภัณฑ์ต่างๆว่าใช้น้ำไปเท่าไหร่นะครับเวลาเราจะซื้อเราก็อาจจะต้องดูว่าเอ๊ะใช้น้ำไปมากน้อยเท่าไหร่นะครับช่วยประหยัดน้ำหรือเปล่าอันนี้ก็ทำกันอยู่ทางซีกโลกเจริญกันไปแล้ว นะครับอันนี้ดูตัวเลขน้ำเสมือนจริงที่เขา มีการคิดกันออกมา พอคิดน้ำเสมือนจริงมันก็จะมีการซื้อขายในที่สุดแล้วน้ำก็จะเปลี่ยนจากฐานชีวิตนะครับปัจจัยที่เป็นฐานชีวิตก็มาเป็นเรื่องสินค้าจนได้นะครับ ผมขออนุญาตให้ดูภาพเร็วๆเอารูปนี้มาล้อว่าในระยะต่อไปข้างหน้าความมั่นคงด้านน้ำเนี่ยต้องใช้อาวุธกันนะครับ แต่จริงๆเรื่องราวแบบนี้มีอยู่ใน รอยต่อระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์อยู่แล้วตอนนี้ก็คือปาเลสไตน์จะไม่ได้น้ำ อิสราเอลจะครอบครองอยู่นะครับ อันนี้ตัวที่เรียกว่า น้ำกับอาหารกับพลังงานมันเชื่อมโยงความสัมพันธ์กันเมื่อคุณเปลี่ยนจะเอาน้ำไปทำอาหารนะครับหรือทำพลังงานมันก็จะมีผลส่งกระทบต่อกันนะครับการพิจารณาเรื่องแบบนี้โดยที่ ขาดการมีส่วนร่วมของชุมชนในระดับท้องถิ่นก็จะสร้างปัญหาให้กับพวกเราค่อนข้างมากนะครับมีปาล์มเพิ่มขึ้นใช้น้ำมากขึ้นพืชอาหารก็ลดลงนะครับ ความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้น ตัวที่เราอยากจะนำเสนอก็คือว่า เหตุมันเกิดในถนนซอยนะครับเหมือนกันกับเวลาเราพูดถึงอุบัติเหตุทางรถยนต์เหมือนกันเหตุมันเกิดในถนนซอยไม่ได้เกิดในถนนใหญ่ หมายถึงว่าปัญหาต่างๆมันเกิดในพื้นที่ขนาดเล็กไม่ได้เกิดในพื้นที่ลุ่มน้ำที่เขามีคณะกรรมการกันเพราะฉะนั้นเวลาที่จะจัดการมันก็เลยเข้าไม่ถึงกรรมการไม่สามารถจะสะท้อนปัญหาจริงๆในพื้นที่ได้นะครับน้ำมูล เดียวก็ 70,000 กว่าตารางกิโลมีคณะกรรมการชุดหนึ่งไม่สามารถบริหารจัดการได้เขาก็แบ่งเป็นแต่ละส่วนก็10,000 กว่า 20,000 กว่าตารางกิโลขี่มอเตอร์ไซค์ไปเยี่ยมก็หมดเวลานะครับงั้นการบริหารจัดการก็ค่อนข้างยากอันนี้เป็นตัวอย่างที่เราไปติดตามกันมาแล้วก็เป็นชุมชนที่จัดการตนเองระดับตำบลที่ทับกฤชอยู่ติดแม่น้ำน่านอยู่ติดบึงบรเพชรหายใจน้ำก็ท่วมแล้ว นะครับที่คีรีนาครส น้ำเข้าก่อนเมืองนครสวรรค์เพราะว่านครสวรรค์กั้นทั้งหมดนะครับ ชุมชนก็ต้องจัดการตนเองน้ำเข้าปี54เมื่อตอนตี 3แล้วก็เป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงแต่เตรียมตัวมาประมาณ4ปีเขาก็เอาตัวรอดได้นะครับอันนี้ที่หาดทนงอำเภอเมืองอยู่ประกบหน้าประกบหลังด้วยแม่น้ำสแกกรังแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ สิ่งที่เราพบอันนี้ก็คือว่าการบริหารจัดการนิเวศขนาดเล็กโดย ท้องถิ่นและท้องที่ในระดับพื้นที่จริงเนี่ยไม่ได้ปรากฏอยู่ในพรบป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขาไม่มีหน้าที่โดยพรบแต่คนที่มีหน้าที่โดยพรบระดับอำเภอเนี่ยไม่สามารถลงไปในพื้นที่ได้ นะครับที่ลพบุรีเนี่ย ลงไปได้แค่เต็นท์ที่อยู่บนถนนเท่านั้นเองแต่หลังจากนั้นแล้วเป็นการบริหาร ของหน่วยต่างๆเหล่านี้สิ่งที่สำคัญก็คือกระบวนการการปรับตัวความยืดหยุ่นต่างๆเป็นงานระดับถนนซอยทั้งนั้นนะครับเป็นการทำงานในระดับพื้นที่ขนาดเล็กทั้งสิ้นแล้วก็กลไกเชิงสถาบันไม่ใช่กลไกสถาบันใหญ่แต่เป็นกลไกสถาบันเล็กๆย่อยๆในพื้นที่ ครับ อันนี้ตัวอย่างที่ลุ่มน้ำปราจีนบุรีนะครับลุ่มน้ำปราจีนบุรีตอนนี้ถูกแจ็คพอต ก็ในระหว่างที่มีการแย่งน้ำกัน ทั้งเกษตรแล้วก็ภาคอุตสาหกรรม อยู่บ้างแล้วเนี่ยตอนนี้พอน้ำท่วมที่อยุธยาเขาก็ย้ายไปที่ พื้นที่ลุ่มน้ำปราจีนบุรีอีก3นิคมอุตสาหกรรม นะครับ3นิคมอุตสาหกรรมใช้น้ำเท่าไหร่ กับเกษตรกรที่ใช้น้ำแล้วก็พอถึงเดือนกุมภาน้ำเค็มก็หนุนขึ้นไปน้ำเค็มหนุนขึ้นไปที่ลุ่มน้ำปราจีนบุรีสูงที่สุดใน5แม่น้ำที่อยู่ที่อ่าวไทยขึ้นไป100 กว่ากิโลเมตรขึ้นไปถึง ตัวเมืองเลยนะครับโรงพยาบาลอภัยภูเบศรก็จะเจอปัญหาน้ำเค็มในช่วงหน้าแล้งลักษณะแบบนี้มันได้ทำให้เกิดแรงตึงเครียดในเรื่องของการ แย่งน้ำกันนะครับ ที่สุรินทร์นะครับห้วยเสนง นะครับห้วยเสนงไหลจากอ่างอำปึลไหลลงไปทางนี้นะครับไหลทวน ไม่ได้ไหลจากเหนือลงล่างนะครับแล้วก็ผ่านตัวเมืองตัวเมืองก็เอาน้ำไปใช้แล้วก็ปล่อยมาให้ทางท้าย นะนาปรังกับ น้ำประปาหมู่บ้านที่อยู่ท้ายที่จะต้องไปใช้ อันนี้เป็นปัญหาคุณภาพน้ำแต่ในพื้นที่ขนาดเล็กนะบางส่วนเป็นพื้นที่ชลประทานบางส่วนเป็นพื้นที่นอกเขตชลประทานลักษณะนี้ คนสุรินทร์ก็จะมีปัญหาด้านล่างนั้นคือการทิ้งขยะนะครับทิ้งขยะที่จะไปทำโรงไฟฟ้า อันนั้นเราอยากจะได้พลังงานสะอาดแต่เราเอาไปกองทิ้งเอาไว้อยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำซึ่งก็ไหลชะลงไปในเขตน้ำที่ชาวบ้านใช้ในเขตลุ่มน้ำนะครับ อันนี้ที่คลองนาท่อมเรื่องแบบนี้จะเกิดทั่วประเทศนะครับก็คือว่าในเขตตำบลเขาเจียกแต่ก่อนน้ำใช้เพื่อการเกษตรน้ำก็จะถูกจัดมาแบบนั้นตอนนี้น้ำใช้อุปโภคบริโภคของ อาคาร ธุรกิจขนาดใหญ่ที่เข้าไปก่อสร้างในเขตตำบลก็จะถูกจัดมาให้กับ เขตเมืองแล้วก็เขตธุรกิจที่เกิดขึ้นใหม่ๆนโยบายการจัดการน้ำที่ค่อนข้างจะลำเอียงมากับการขยายตัวของเมืองเกิดทุกที่นะครับตอนนี้อีสานเนี่ยต้องเรียกว่าความตึงตัวของน้ำเนี่ยพบกันระหว่างน้ำอุปโภคบริโภคกับน้ำเกษตรห้วยสายบาทที่ขอนแก่นนะครับเราบอกชื่อมาแบบนี้ห้วยขนาดเล็กก็จะมีปัญหาแบบนี้นะครับ อันนี้ที่แม่กลองในขณะที่เราออกไปเที่ยวไปดูหิ่งห้อยเราเห็นหน้าทะเลมีแม่น้ำ มีทางน้ำมีทะเลปกคลุมอยู่เนี่ยข้างใต้เป็นแหล่งผลิตอาหารนะครับ เป็นแหล่งเลี้ยงหอยทั้งเลี้ยงหอยแครง หอยกระพงหอยกระปุกนะฮะปัญหาก็คือว่าเราไม่มีการจัดว่าเราจะจัดการกันอย่างไรเราจะจัดสับวางกันอย่างไรนะครับเมื่อตอนที่เขาทิ้งน้ำที่เขาบอกว่าน้ำจืดเหลือเมื่อตอนน้ำท่วมหอยตรงนี้ตายหมดนะครับ อายุ12เดือนถึงจะขายได้แต่พอปล่อย8เดือนก็จะบอก3วันก่อนบอกว่าเดี๋ยวน้ำจะมานะช่วยไปกู้หอยด้วย นะครับ แล้วตอนนี้พรุ่งนี้ก็จะมีการประชุม นะครับก็จะเอาน้ำ อีกพันล้านลูกพันลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยที่เรียกว่า A5 นะครับออกไปทาง กำแพงเพชรเพื่อที่จะเอาไปส่งให้กับทางนี้อีกอันนี้คือความเสี่ยงที่กำลังจะเกิดขึ้น นะครับลุ่มน้ำปัตตานี นะครับเขาปลูก สวนแบบนี้แล้วก็ คนที่อยู่ในหมู่บ้านท่ากำชำก็สามารถที่จะใช้น้ำจากบ่อเล็กๆแบบนี้รดสวนประมาณสัก2งานได้นะครับ แล้วก็มีป่าแบบนี้ที่เขาปลูกกันเอง ลักษณะภูมินิเวศจากพื้นที่แบบนี้จากหน้าทะเลไปเป็นป่าสันทราย หลังจากที่มี หน่วยงานที่หวังดีกับชาวบ้านมาสร้างพนังกับสร้างประตูปิดป่าสันทรายก็ไม่สามารถเก็บน้ำจืดในบ่อเล็กๆแบบนี้ได้นะครับพี่น้องมุสลิมที่อยู่ที่นั่นโอกาสที่จะ ทำมาหากินรายได้เล็กๆอันนี้ปูสีดำนะครับปูทะเลสีดำที่เขาเก็บได้จากป่าที่เขาปลูกขึ้นมา ลักษณะแบบนี้มันเกิดทั่วไปในพื้นที่ที่เรา พบนะครับผมก็ขออนุญาตฉายภาพคร่าวๆอย่างนี้ก่อนนะครับขอขอบคุณครับครับ